เมื่อสักครู่เราเห็นภาพที่ชายแดนศรีสะเกษนะครับที่ชายแดนบุรีรัมย์ครับตามหมู่บ้านต่างๆตอนนี้ชาวบ้านก็กังวลนะครับกลัวว่าจะเกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยเมื่อปี ห้าสี่ครับตอนนี้หลายหมู่บ้านครับเขาไปสำรวจหลุมหลบภัยนะครับให้พร้อมเอาไว้ก่อนถ้าเกิดสถานการณ์ร้ายแรงครับ นี่เป็นหลุมหลบภัยภายในหมู่บ้านสายโทหกใต้ตำบลจันทบเพชร อำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์นะครับชาวบ้านเข้าไปทำความสะอาดเอาไว้ก่อนหน้านี้ครับเพื่อเตรียมความพร้อมรับมือถ้าเกิดเหตุฉุกเฉินหรือเหตุปะทะกันระหว่างไทยกัมพูชานะครับเพราะผู้สูงอายุหลายคนครับตั้งใจว่าจะอยู่ที่บ้านเพราะอยู่ห่างจากแนวชายแดนไทยกัมพูชาประมาณ สามถึงสี่ กิโลเมตรจากการสำรวจบรรยากาศภายในหมู่บ้านชาวบ้านยังคงใช้ชีวิตตามปกติครับแต่ก็ยอมรับนะครับว่ากังวลห่วงครับว่าถ้าเกิดการปะทะกันเหมือนปี ห้าสี่ ที่มีทั้งกระสุนปืนและระเบิดตกใกล้หมู่บ้าน แล้วก็ต้องการให้มีการสร้างหลุมหลบภัยในหมู่บ้านเพิ่มเติมครับ
ซอยซอยหลมหลูไปแล้วเนาะพอได้สนได้หยังเนี่ยเนาะ
เฮ็ดเพิ่มติ
เพิ่มขึ้นหลายๆกับพ่อได้เข้ากันคู่กันเนี่ยเนาะ
อืมย้อนได้ฮอดร้อยไปอยู่หั่น
อยู่ไส
อันหลุมเนี่ย
โอ้ย ว่าสามสิบคนหยัง
โอ
ก็เต็ม้แล้ว
ในบ้านหลายบ่
หลายแล้วมันลอยกว่าหลังคาพุ่นหรอกอยู่นี่
โอ้
บ้านเนี่ย
มีหลุมเดียวนี่บ่
อืมนี่มองเดียว
ห่วย
อ๋อ แล้วหลุมที่เราเคยขุดไว้ตามบ้านล่ะยาย
ง้างหมดแล้วตัวเนาะมันผุมันพังกับม้างถิ่มหมดตัว
ขณะที่ชาวบ้านส่วนใหญ่ซึ่งเป็นผู้สูงอายุที่เคยอยู่ในเหตุการณ์การสู้รบเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ก็ต้องอพยพออกจากหมู่บ้านนะคะ ซึ่งชาวบ้านเฝ้าติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิด บอกครอบครัวลูกหลานให้เตรียมพร้อมเอาไว้ตลอด และอยากให้รัฐบาลใช้วิธีการเจรจาโดยสันติค่ะ
แต่ก็มาอยู่บ้านเก่าที่ยาย